สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้พามายามเอียน ที่ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ อ่ะ นี่คือ บรรยากาศ ห้วยข่าวังกระโดนครับ อ่าฝายน้ำล้นครับ เป็นฝายน้ำล้นครับ วังกระโดน ด้านนู้นจะเป็น ฝาย กักเก็บน้ำครับ ส่วนทางพี่ก็จะเป็น อ่า ไรนา ข้างๆน้ำจะขึ้นไปทางพี่ปลาไหลมันก็จะขึ้นไปทางพี่ครับ มื้อนี้ผมก็ใส่ ใส่ไปทางพี่ครับ ใส่จากนี้ไปพี่ ใส่ใน ห้วยเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ สิไปอำเภอวังหินครับ ลำห้วยนี่สิไป ขึ้นไปฮอดอำเภอวังหินเลย แต่ว่า ตอนนี้มันไปบ่ได้แล้วครับหญ้ามันหลาย เอาพายเรือขึ้นไปมันก็สิไปถึงอำเภอวังหิน เป็นอ่างเก็บน้ำ วังหิน ครับ เอา เบิ่งบรรยากาศครับ ธรรมชาติครับ นกหลายหลายครับ นกเป็ดน้ำ เอาเบิ่งกันครับ สิได้โตบ่ หลังแรกใส่อยู่นี่ครับ ย้อนแสงในจักหน่อยครับ สิเห็นบ่ นี่ครับ หลังแรกแหกมันเฮา มีโตบ่มื้อนี้ อันนี้ ธรรมดาต้องใส่ตุ่ม แบบสูงครับ เพราะว่าน้ำเลิก แต่ว่ามื้อนี้เอาแบบต่ำมาใส่เบิ่ง เอาเบิ่งพี่น้อง ถือบ่ โอ้ยมิดจัดเลยครับ ครั้งแรกก็ฟ้าวแล้ว หามาเนาะนี่เนาะ นี่นะครับก็ใส่น้ำตื้นมันสิบ่ขึ้นมาครับ ปลาไหลนี่ มันบ่ค่อยขึ้นน้ำตื้นเพราะว่ามันย่าน ย่านเครื่องนอกปลาครับ เอาไปต่อครับหลังที่สองครับ มีโตบ่ กล้องกับสั้นๆครับ ยานกล้องยานโทรศัพท์ตกน้ำกับมันนั่นครับ อ๋อครับ หลังนี้มีโตครับ สองโตครับสองโต อ่ะ เทก่อนนะครับ ครับต่อครับหลังที่สามครับ เบื้องหลังนี้ครับเคยถือ มันจะเป็นยังไงมือนี้ครับ เอาเหยื่อมาใส่ไว้ไหมครับ โอ้ย หยิบเลยครับ โอเคครับ บ่ถือครับ ต่อครับหลังที่สี่ครับหลังหันบ่ถือครับ สามหลังได้สองตัวครับ โอ้ยมีแต่แม่งเต่าครับบ่ถือครับ ต่อหลังที่ห้าครับ ยามมาสี่หลังได้สองตัวครับ ถือหลังเดียว อ๋อ หลังนี้มีโตครับ ถือตัวนึงครับ โตบ่ใหญ่ครับเห็นบ่พี่น้อง เอาเทก่อนครับ เอาไปต่อพี่น้องหาหลังได้สามตัวหลังนี้หลังที่หกครับ ยังสีน้อยน้อยสี ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งน้อยๆครับ เย็นหน่อยตัวหนึ่งครับ ตัวบัวใหญ่ ต่อพี่น้องหลังที่เจ็ด เอามาหกหลังเนี่ยมาสี่โตครับ หลังที่เจ็ดเป็นยังไงเนาะนี่เนาะโอ้ยใส่ไปสิ โอ้ ตัวหนึ่งครับ อีโตครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับ ครับ อ่า ต่อครับหลังที่แปดครับ โอ้ย ตกน้ำกันเนาะ ที่แปด โอ้ นี่ครับนี่ สองโตครับ นี่ครับ สองโตครับสองโต ต่อครับหลังที่เก้าครับ ตัวนึงครับ ต่อครับหลังที่สิบครับ โอ้ยยามยากเลยหลังนี้ โอ้ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง ต่อครับหลังที่สิบเอ็ด โมเมนต์ถือแค่หลังนี้นะ แทนพวกนี้ โอ้ มีอยู่ครับมีอยู่ ถืออยู่ตัวนึงครับ ต่อครับหลังที่สิบสองครับ มิดจัดครับหลังนี้ครับ โมเป็นตาถือครับ ต่อครับหลังที่สิบสามครับ วันงานคว้าไปแล้วครับหลังนึง อย่าเฝ้าอีกเด้อ โอ้ โตครับไม่น้อยครับ โตมีโตครับ ตัวหนึ่งครับ ต่อครับสิบสี่หลังที่สิบสี่ครับ ฟ้าวไว้แล้วสี่หลังครับ เอาไว้ ฟ้าวอยู่บอครับ โอ้ยมีกัดเลยครับฟ้าวแท้แน่นอนครับ โอ้มีโตครับ สรุปแล้วสิบสี่หลัง เฝ้าไป หาหลังครับ เหลือกระถือหลังละโตสองโตครับ เอา พี่น้อง บ่สามารถที่ เท่พี่น้องเบิ่งได้เด้อครับมันมันอยู่ไกล แค่นี้ก็นะครับคลิปนี้